อาจารย์ครับอาจารย์ครับ ถ้าเราอยากจะสอบช่างไฟฟ้าระดับ2ครับต้องมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างครับ
แน่นอนครับต้องผ่านระดับ1ก่อน ไม่ใช่แค่ผ่านระดับ1อย่างเดียว แต่ว่าต้องมีคะแนนรวมของทั้งทฤษฎีและปฏิบัติเนี่ยไม่น้อยกว่า 80% นะครับเอาแล้วอย่างนี้ถ้าน้อยกว่าทำไง ถ้าน้อยกว่าก็สามารถขอเข้าสอบระดับ2ได้ครับ แต่ก่อนจะสอบต้อง เรียกง่ายๆว่ากลับไปทำงานด้านนี้มาก่อน โดยมีประสบการณ์ด้านการทำงานในวิชาหรือสาขานั้นไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ หลังจากวันที่ออกบัตรระดับ1นะครับ ก็คือได้บัตรระดับ1ไปเนี่ย แล้วคะแนนน้อยอยากจะสอบระดับ2ได้ไหม หลังจากวันออกบัตรเนี่ย คุณก็ไปปฏิบัติงานในด้านนี้เพื่อเพิ่มความชำนาญและทักษะก่อนนะฮะ แล้วก็สามารถเข้าขอรับการสอบระดับ2ได้ครับ ถ้าใครสนใจที่จะสอบไฟฟ้าระดับ1นะครับ เช่นเคยครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 081-407-6084 ครับ